สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นเจ้า ลัคนาสิงห์นะครับ กับการเปิดไพ่ยิปซีสามสำรับเช่นเดิมนะครับในการพยากรณ์ดวงครึ่งเดือนหลังของกรกฎาคมนี้นะครับตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ ก็ย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวนะครับคำพยากรณ์ที่อ่านออกมาก็มีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับหรืออาจจะไม่ได้ตรงทั้งหมดกับผู้ใดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลพิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับ อะไรที่เป็นคำพยากรณ์ดีๆนะครับหมอยนก็ขอตั้งจิตอธิษฐานให้สิ่งดีๆนั้นจงบังเกิดขึ้นจริงกับชาวลัคนาสิงห์ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอะไรที่ไม่ดีนะครับก็อย่าเก็บมาใส่ใจนะครับทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับ ก็มาดูนะครับว่าชาวลัคนาสิงห์นะครับวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับจะส่งทิศทางไปในแนวไหนบ้างนะครับที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลังของเทวดาจะถ่ายทอดผ่านมาทางไพ่ยิปซีให้พ่อได้รู้แนวทางนะครับไพ่พยาราที่จะเด้งออกมานะครับก็แปดเหรียญนะครับการงานธุรกิจที่ท่านมีความใส่ใจทุ่มเทดูแลอย่าง ใส่ใจในรายละเอียดในทุกรูปแบบนะครับมีความขยันหมั่นเพียรนะครับก็ไปสู่ความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาได้ทิศทางที่ดีนะครับที่จะดึงดูดในเรื่องของผลประโยชน์ผลรายได้รายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับก็การงานธุรกิจก็จะเดินเติบโตรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องนะครับ ที่ท่านไม่ได้ปล่อยปละละเลยมีการเอาใจใส่ทุ่มเทนะครับ ทั้ง การขยัน และก็ทั้งใส่ใจในเรื่องของคุณภาพประสิทธิภาพในการผลิตในการให้บริการใดๆก็ตามเดโมนะครับแต่สถานการณ์ของความวิตกกังวลของชาวลัคนาสิงห์นะครับก็ยังมีอยู่นะครับมีอะไรที่ไม่ค่อยแน่ใจหรือเปล่านะครับในสถานการณ์ของ การงานธุรกิจ ของชาว ลัคนาสิงห์นะครับแต่ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับแม้ท่านจะมีความวิตกกังวลก็ตามนะครับ Wheel of Fortune นะครับทิศทางความเจริญเติบโตนั้นนะครับก็ เป็นแนวทางบอกถึงความรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็แม้จะมีเจออุปสรรคปัญหาอะไรก็ตามนะครับที่มีเข้ามาก็ตามบางท่านก็จะมีปัญหาที่มาจากใน ที่อาจจะคนใน ครอบครัวหรืออาจจะปัญหาเกี่ยวกับเกี่ยวกับรถยานพาหนะนะครับในการใช้ ในการประกอบอาชีพของท่านหรือเกี่ยวกับสถานที่หรือเกี่ยวกับบ้านอาการต่างๆนะครับที่อาจจะเข้ามาเป็นปัญหาซึ่งทำให้ เกิดความวิตกกังวลหลายๆท่านนะครับที่อาจจะมีเข้ามาอาจจะด้วยอะไรก็ตามนะครับบางทีบางคนที่ไปเช่าที่เช่าอาการ ในการที่จะทำการ ทำธุรกิจของท่านนะครับซึ่งอาจจะมีปัญหาหรือรถนะครับที่อาจจะเข้ามาสร้างความวิตกกังวลให้กับท่านนะครับบางท่านก็อาจจะ มี รถที่อาจจะสร้างปัญหาบ่อยๆในการใช้นะครับที่อาจจะมีการสะดุดบ้างอะไรบ้างที่รถใช้ไม่สะดวกบ้างอะไรที่จะเกิดขึ้นนะครับหรืออาจจะบุคคลในครอบครัวที่เป็น พ่อแม่ญาติพี่น้องต่างๆนะครับที่อาจจะมาเป็น ทำให้เป็นปัญหาหรือทำให้วิตกกังวลในสถานการณ์ของการงานธุรกิจของท่านนะครับที่อาจจะมีเข้ามานะครับที่ ทำให้ท่านกังวลนะครับแต่อย่างไรก็ตามทิศทางของการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนั้นจะส่งเสริม ที่ท่านทุ่มเทเอาใจใส่ทั้งขยันทั้งใส่ใจในรายละเอียดนะครับที่ส่งผลให้การงานธุรกิจของท่านนั้นเดินหน้าไปสู่ทิศทางของความเจริญเติบโตรุ่งเรือง Wheel of Fortune นะครับแล้วก็ไปไปต่อมา สถานการณ์อะไรที่คลุมเครือนะครับที่มันไม่ค่อยกระจ่างชัดทักเท่าไหร่นะครับว่าจะออกไปทิศทางใดนั้นท่านจะมี เส้นสัมผัสที่ดีนะครับแล้วก็มีความรู้ดั้งเดิมอันศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับที่จะมาจัดการแก้ไขต่างๆนะครับที่จะทุ่มเทแล้วก็ให้เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่สว่างสดใสที่พึงปรารถนานะครับ แล้วก็ทุกอย่างก็สำเร็จก็มาเก้าเหรียญนะครับ ทุกรูปแบบในหน้าที่การงานของท่านนะครับหลายๆธุรกิจก็ตามแม้นบางท่านไม่ได้ทำเพียงเส้นทางเดียวของการประกอบสัมมาชีพนะครับที่มีทั้งตำแหน่งประจำทั้งธุรกิจส่วนตัวนะครับทั้งยกระดับอาณาดิเรกขึ้นมาเป็นสายอาชีพก็ตามนะครับหรือการร่วมกลุ่มกับหลายๆกลุ่มนะครับในการสร้าง กิจกรรมผลิตภัณฑ์อะไรขึ้นมาในเรื่องของการทำธุรกิจแล้วก็มีผลส่วนแบ่งผลกำไรนะครับก็จะมีเข้ามาเกิดความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีแม้นบางสถานการณ์ที่จะไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่ก็ตามนะครับที่ทำให้ ชาว ลัคนาสิงห์มีการห่วงใยกับสถานการณ์ที่กลัวว่าจะไม่เกิดความสำเร็จอะไรก็ตามนะครับทุกอย่างก็จะเป็นไป ในทิศทางที่สำเร็จเติบโตแล้วก็ดึงมาซึ่งผลประโยชน์รายรับรายได้อย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีเพราะฉะนั้นชาวลัคนาสิงห์นะครับ สร้างจิตใจให้แจ่มใสเบิกบานในทุกวันนะครับพลังของความสดใสเบิกบานนี้เป็นพลังที่จะ ทำให้เราทำอะไรก็ตามนะครับที่จะไปสู่ของความ เติบโตได้ในทิศทางที่ดีนะครับคิดแก้ไขอะไรก็ตามอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาเข้ามานะครับก็จะทำให้เราพบเส้นทางง่ายๆในการที่จะแก้ไขปัญหานั้นนะครับและก็อะไรที่เป็นสถานการณ์ที่คลุมเครือ บางทีนั้นก็บางทีก็แก้ไขยากนะครับแต่บางทีถ้าเราสดใสแจ่มใสเบิกบาน นะครับก็จะทำให้เรา พบกับเส้นทางของที่จะไปสู่ความสำเร็จได้อย่างง่ายดายแต่ถ้าอารมณ์เราขุ่นมัวนะครับอารมณ์เราขุ่นมัวไม่ปลอดโปร่งก็ยิ่งบางทียิ่งเจอปัญหาเล็กๆน้อยๆก็ยิ่งทำให้เป็นปัญหาเยอะบานปลายขึ้นไปได้ก็เหมือนกับ พบเส้นทางแก้ไขไม่เจอนะครับแล้วก็ยิ่งทำให้ เจอมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็พลังแห่งความ ขุ่นข้องหมองมัวนะครับก็จะทำให้เหมือนเส้นผมมาบังภูเขานะครับที่ไอ้บังสิ่ง สิ่งเล็กๆมาบังสิ่งใหญ่ๆได้อันนี้ก็ระมัดระวังนะครับก็ให้สร้างพลังสดใสขึ้นใน ทุกๆวันนะครับ ก็จะทำให้เราคิดโลดแล่นคิดอะไรก็ง่ายนะครับเจอปัญหาก็สามารถที่จะฟันฝ่าปัญหานั้นได้ง่ายนะครับในการที่จะไปสู่ของความสำเร็จได้ในทิศทาง ที่ดีที่พึงปรารถนานะครับ แล้วก็ไปใบต่อมานะครับ สองถ้วยนะครับพลังของคนรักนะครับก็เป็นพลังที่ดีนะครับที่ให้ ส่งเสริมหรือจะเป็นเพศตรงข้ามก็ตามหรือจะเป็นหุ้นส่วนก็ตามนะครับในภพของปัตตานีนะครับที่จะเป็นพลังเกื้อกูลเกื้อหนุนให้กับชาวลัคนาสิงห์ในทิศทางที่ดีนะครับที่ให้มีกำลังใจมีพลังนะครับในการที่จะทุ่มเทในเรื่องของการงานนะครับก็เป็นพลังเกื้อหนุนให้ขยันมากยิ่งขึ้นใส่ใจมากยิ่งขึ้นนะครับที่เข้ามาเป็นพลังเกื้อกูลสมส่งเสริมดวงซึ่งกันและกันนะครับที่เราเรียกว่าพลังแห่งความรักนะครับแห่งมิตรภาพของหุ้นส่วนก็ตามจะเป็นพลังที่ส่งเสริมให้ไปสู่การเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับก็เป็นทิศทางของ นำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองนะครับพลังดวงเกื้อหนุนซึ่งกันและกันที่จะส่งเสริม ให้เกิดความสำเร็จ ไปใบต่อมานะครับใน ภพของมรณะนะครับไม่มีอะไรที่จะทำให้ ชาวลัคนาสิงห์นั้น หย่อนยานหรืออ่อนแอลงไปในเรื่องของพลังในการที่จะขับเคลื่อนความเจริญเติบโตในเรื่องการงานธุรกิจนะครับมีแต่ท่านที่สามารถบริหารจัดการได้อย่างมีคุณภาพนะครับแม้นบางวันบางเวลาท่านไม่ได้เข้าไปในที่ออฟฟิศก็ตามหรือไม่ได้เข้าไปสั่งงานเองโดยเฉพาะแต่ก็สามารถที่จะสั่งงานจากในทิศทางแดนไกลได้นะครับเพื่อให้เกิดความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีก็เรียกว่าระดับของการบริหารที่มีคุณภาพนะครับที่จะไปสู่กองความ สำเร็จเติบโตได้ในทิศทางที่ดีหรือในบางกรณีนะครับสำหรับ บางท่านที่บางทีเจออุปสรรคปัญหาที่เจอซ้ำๆซากๆแล้วแก้ไขไม่เสร็จสิ้นนะครับท่านก็สามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นได้นะครับที่ขอคำแนะนำให้เขามาเป็นที่ปรึกษาให้คำชี้แนะด้วยเขามีประสบการณ์ที่ดีมีความสามารถมีความรู้โดยเฉพาะผู้ที่เป็นผู้หญิงนะครับที่มีฐานะดีมีความรู้มากมายนะครับซึ่งขอความช่วยเหลือได้เช่นกันนะครับแม้เราจะเป็นผู้ชายก็ตามนะครับก็สามารถที่จะไปขอความช่วยเหลือได้ไม่ต้องไปกลัวว่าเขาเป็นผู้หญิงกลัวจะเสียศักดิ์ศรีอะไรก็ตามนะครับแต่ว่าเราเจอกับปัญหาที่แก้แล้วมันไม่พบเส้นทางของการที่จะสำเร็จสักทีหนึ่งอันนี้เราก็ขอคำปรึกษาได้นะครับที่จะมาช่วยคลี่คลายเพื่อให้เกิดความแข็งแรงแข็งแกร่งขึ้นนะครับไม่ส่งผลไปถึงในเรื่องของการทำให้เจ็บป่วยทางการงานธุรกิจหรือไม่เป็นเป็นลักษณะของการอ่อนแอลงในเรื่องของเชิงการงานเชิงธุรกิจนะครับก็จะมีแต่ความมั่นคงที่จะบริหารแล้วเกิดคุณภาพนะครับที่มีเกิดขึ้น ก็ไพ่ใบที่เก้านะครับใบสุดท้ายนะครับราชาถือดาบนะครับไม่ว่าอุปสรรคปัญหาใดเข้ามานะครับท่านจะใช้เหตุใช้ผล ใช้ความสุขุมรอบคอบพิจารณาอย่างถี่ถ้วนนะครับเพื่อที่จะนำมาให้การงานธุรกิจของท่านนั้นได้รับพลังของการที่จะไปสู่ของการเลื่อนระดับความเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับก็ในภพของสุภะนะครับซึ่งสิ่งที่จะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาดีกว่าเดิมนะครับในการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนความเติบโตระดับเงินเดือนอะไรก็ตามธุรกิจที่ขยับขยายเติบโตมากกว่าเดิมนะครับที่ได้พลังจากด้วยความเป็นราชาถือดาบนะครับไม่ว่าปัญหาใดจะมีเข้ามาท่านก็ฝ่าฟันได้ เบ็ดเสร็จแม้นปัญหานั้นบางปัญหาก็ยากนะครับที่บางทีคนอื่นแก้ไม่ได้ก็ตามนะครับแต่ท่านก็มีศักยภาพสูงในการที่จะจัดการกับปัญหานั้นได้ เบ็ดเสร็จในทิศทางที่ดีนะครับนำพาสู่ความเจริญรุ่งเรืองเติบโต กับการตัดสินใจที่มีคุณภาพนะครับก็เป็นทิศทางของความเจริญเติบโตนะครับในอะไรก็ตาม ที่ทำให้เสียเวลาอยู่กับการไม่เกิดผลประโยชน์ในการทำธุรกิจใดๆการทำหน้าที่ใดๆก็ตามนะครับท่านจะเดินออกจากสภาวะนั้นนะครับในเรื่องการงานที่ไม่ส่งผลดีให้ ท่านนั้นวางสถานการณ์นั้นลงแล้วก็ไปสู่ทิศทางเลือกที่ดีกว่าเดิมนะครับในภพของกรรมะใน ครับที่เกี่ยวกับการงานธุรกิจโดยเฉพาะนะครับเพราะอาจจะมีหลายๆสถานการณ์นะครับที่ทำให้ชาว ลัคนาสิงห์นั้นบางทีก็จมอยู่กับการเสียเวลาจมอยู่กับการลงทุนแล้วก็ไม่เกิดผลประโยชน์นะครับท่านก็จะปล่อยวางสถานการณ์นั้นได้ในทิศทางที่ดีแล้วก็เปลี่ยนแปลงนะครับตัดสินใจเลือกในทิศทางที่ดีกว่าเดิมนะครับที่มีเส้นทางให้เลือกมากมายนะครับที่จะไปสู่ของความมีโชคมีลาภในหน้าที่ธุรกิจการงานหรือเลเวอร์นะครับในภพของลาภะนะครับที่จะสร้างพลัง ของเส้นสายอาชีพเข้ามามากมายบางคนก็เพิ่มเติมกับเส้นสายใหม่เข้ามานะครับที่มากกว่าเดิมอยู่แล้วนะครับที่จะส่งผลให้มีหลายๆเส้นทางของ การงานสายอาชีพที่ส่งผลประโยชน์ผลกำไรที่พึงปรารถนาเข้ามาสู่ความสำเร็จและก็ในใบที่สิบสองนะครับก็ในภพของความเสียหาย หรือภพของความวินาศนะครับก็มีแต่เดินหน้ารุกคืบหน้าต่อไปนะครับที่มองการไกลอยู่เสมอนะครับรอผู้เข้ามาสนับสนุนต่างการเงินหุ้นส่วนอะไรก็เข้ามาเกื้อกูลรอบุคลากรเข้ามาสนับสนุนต่างความมั่นคงในเรื่องการงานที่จะเดินหน้าต่อไปก็ได้รับพลังที่ดีนะครับก็ทำให้มีการรุกคืบหน้าต่อไปแม้จะมีความมั่นคงอยู่แล้วนะครับก็มีแต่เดินหน้าต่อไปในการเจริญเติบโตไม่ได้อะไรที่จะทำให้หย่อนยานเสีย ที่จะลงไปสู่ของความเสียหายอะไรนะครับแล้วก็ผลสรุปที่ออกมาก็ท่านจะนำพาการงานธุรกิจของท่านนั้นเดินทางด้วยความสดใสนะครับด้วยการบริหารที่มีทั้งทางโลกทางธรรมออกมาใช้นะครับทั้งบริหารด้วยหลักธรรมที่ดีๆนะครับก็ทำให้ความสำเร็จนั้นเดินหน้าอย่างมั่นคงในทิศทางที่ดีด้วยความสุขุมรอบคอบก็ไปสู่ของความสำเร็จสิบเหรียญนะครับที่ความสำเร็จขึ้นในทุกรูปรูปแบบนะครับไร้อุปสรรคปัญหาแม้จะมีปัญหาก็ตามก็ใช้ทั้งภูมิปัญญาความรู้นะครับทั้งประสบการณ์ทั้งจิตวิญญาณแห่งความรู้ดั้งเดิมทั้งหลักธรรมะอะไรก็ตามและทั้งผู้ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผู้รอบรู้ต่างๆเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนส่งเสริมให้เกิดความสำเร็จที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับก็ออกจากสภาวะอะไรที่ไม่เติมเต็มอะไรที่เป็นปัญหานะครับไปสู่ของการตัดสินใจที่ดีที่ถูกต้องนะครับตัดสินใจด้วยเหตุด้วยผลโดยการวิเคราะห์อย่างแยบยลนะครับเพื่อที่จะ ออกจากสภาวะที่ไม่สำเร็จหรืออะไรที่ทำให้เสียเวลาเปล่าประโยชน์นะครับแล้วก็ไปสู่ของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ จากการเกิดความสำเร็จนะครับที่ทุ่มเททั้งใส่ใจรายละเอียดและก็ขยันหมั่นเพียรนะครับก็ส่งผลให้การเดินหน้าไปสู่ทิศทางของการเปลี่ยนแปลงที่ดียิ่งขึ้นที่จะนำมาซึ่งรายได้รายรับหลายๆช่องทางนะครับแล้วก็ความมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีพลังแห่งความรักความสามัคคีนะครับคนรักก็เข้ามาเกื้อกูลหุ้นส่วนก็เป็นพลังที่ มีมิตรภาพที่ดีนะครับเพศตรงข้ามก็เป็นพลังส่งเสริมให้สู่ความสำเร็จสู่ความเติบโตอย่างมั่นคงต่อเนื่อง นะครับให้กับชาวลัคนาสิงห์นะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องการเงินบ้างนะครับของชาวลัคนาสิงห์นะครับใน สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้การเงินจะเข้ามาและก็มั่นคงขนาดไหนนะครับต่างการเงินนะครับ ก็ออกจากสภาวะของความขาดแคลนนะครับก็เหมือนเรื่องการงานนะครับโดยเฉพาะที่ออกจากสภาวะอะไรที่มันไม่เติมเต็ม ทำแล้วไม่เกิดผลประโยชน์นะครับก็จะออกจากสภาวะนั้นแล้วก็การเงินก็จะเข้ามาแทนที่นะครับออกจากสภาวะการเงินที่ไม่ค่อยได้รับผลตอบแทนก็ไปสู่ทิศทางของเงินที่จะหลั่งไหลเข้ามาแทนนะครับสู่การเงินที่คล่องตัวถ้าไกลก่อนหน้านี้การเงินชักหน้าไม่ค่อยถึงหลังนะครับ ก็จะมีเงินเข้ามาในทิศทางที่สู่ความคล่องตัวอุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้น The Lovers นะครับก็เส้นทางการเงินที่เข้ามามากมายหลายๆเส้นทางนะครับที่ดึงดูดเข้ามาไม่ได้เพียงเส้นทางเดียวอาชีพเดียวนะครับคนที่มีรายได้จากตำแหน่งประจำอยู่แล้วก็จะมีอาชีพส่วนตัวอาชีพเสริมเข้ามานะครับหรือบางคนก็มีโอกาสในเรื่องของการพอได้รับโชคลาภพลุกๆเข้ามาพอปานกลางพอ ที่ชื่นอกชื่นใจได้เช่นกันนะครับในทิศทางการเงินและก็ไปจะดึงออกมานะครับ The Emperor นะครับความมั่นคงทางการเงินนะครับที่แม้เงินตราจากต่างประเทศนะครับก็ดึงดูดเข้ามานะครับการทำธุรกิจร่วมกับชาวต่างชาติก็ส่งผล ดึงดูดเงินจากต่างประเทศนะครับที่จะดึงดูดหลั่งไหลเข้ามา สู่ความมั่นคงทางการเงินให้กับชาวลัคนาสิงห์นะครับและก็ด้วยบุญบารมีของท่าน The Hierophant นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือภูมิปัญญาเองจิตดั้งเดิมของท่านนะครับพลังในการที่จะสร้างรายได้รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องอย่างถูกต้องตาม การลองครองธรรมตามสมควรจะได้นะครับที่จะสร้างเงินมากมายอย่างมั่นคงเข้ามาต่อเนื่องบุญบารมีของท่านก็เกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ส่งเสริมพลังที่จะให้มีต่างการเงินเข้ามา อย่างมั่นคงให้กับเจ้า ลัคนาสิงห์นะครับแล้วก็ The Magician นะครับเป็นผู้ที่หาเงินเก่งนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะครับก็ The Magician ขึ้นมาก็เรียกว่านักสร้างโอกาสที่ดีๆนะครับที่ดึงดูดต่างการเงินดึงดูดเข้ามาเก่งนะครับวาจาโดยเฉพาะวาจาการสื่อสารใดๆนะครับที่เป็นพลังเด่นๆนะครับในการที่จะสร้างเงินนะครับที่มีพลังเสน่ห์ในการที่จะดึงดูดต่างการเงินเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับบางทีก็ในโครงในหน้าที่การงานที่ได้รับ ในการไปเป็นนักบรรยายนักพูดอะไรก็ตามแต่นะครับที่เกี่ยวกับการสื่อสารการสื่อความหมายอะไรก็ตามการเจรจาใดๆนะครับที่จะส่งผลรายได้รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่รุ่งเรืองนะครับแต่ในเรื่องของรายจ่ายนั้นก็เป็นผู้ที่จ่ายจ่ายก็พอสมควรเช่นกันนะครับเมื่อหามาได้นะครับด้วยความเป็น The Magician นะครับเรียกว่าหาเงินเก่งนะครับแต่เข้ามาทางซ้ายแล้วก็จ่ายไปทางขวานะครับก็ทำให้การเงินนั้นรื่นไหลอย่างสมดุลนะครับแต่ก็มีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ในทิศทางที่ดีกว่าเดิมใครที่เจอสภาวะปัญหาทางการเงินที่มันไม่สมดุลหรือชักหน้าไม่ถึงหลังก็จะสู่ความเติมเต็มได้ในทิศทางที่ดีนะครับมีโอกาสในการที่จะไปเอื้อเฟื้อกับผู้อื่นได้ด้วยนะครับหรือบางคนที่บางทีที่มีปัญหาทางการเงินนะครับก็มีโอกาสคนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือทางการเงินให้ท่านมีความคล่องตัวนะครับหรือท่านจะมีการ ยกระดับความเติบโตเกิดขึ้นตามการเงินนะครับที่เคยชักหน้าไม่ถึงหลังนั้นก็อยู่ในสภาพของการเงินที่หลั่งไหลเข้ามาเติมเต็มในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ทำให้มีสภาพคล่องกลายเป็นราชาถือถ้วยนะครับเป็นผู้ที่มีเงินใช้จ่ายคล่องตัวนะครับเป็นผู้ที่ไม่ขาดแคลนทางการเงินโดยเฉพาะพลังจาก การ ทำอาชีพทางโลกโซเชียลกัน ต่างการ อาชีพที่เกี่ยวกับทางออนไลน์นะครับก็ดึงดูดทางการเงินเข้ามาหมุนเวียนรวดเร็วในวันต่อวันนะครับเข้ามาเติมเต็มนะครับที่จะทำให้การเงินนั้นหลั่งไหลด้วยความคล่องตัวสู่ความสมดุลให้กับชาวลัคนาสิงห์นะครับแต่ไพ่ที่ต้องเตือนด้วยก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับที่เจ็ดถ้วยขึ้นมานะครับไพ่ใต้สำรับนะครับที่ไพ่เจ็ดถ้วยขึ้นมาแล้วก็ตั้งเดอะมูนเข้ามาส่งเสริมด้วยนะครับนี่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในโอกาสของการที่จะไปเจอกับพวกมิตรนะครับมิตรฉาชีพนะครับที่อาจจะเข้ามาสร้างสถานการณ์ที่จะดึงดูดผลประโยชน์ทางการเงินทางทรัพย์สินของท่านนะครับก็ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับซึ่งไพ่อาจจะมาเตือนกับสิ่งเย้ายวนต่างๆนะครับที่มีเข้ามาเจ็ดถ้วยนะครับสิ่งที่ ทำให้ท่านเกิดมีความปรารถนาอยากจะมีอยากจะได้อยากจะเป็นนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการอยากจับจ่ายใช้สอยในเรื่องของสินค้าต่างๆนะครับที่บางทีที่มีคุณภาพบ้างไม่มีคุณภาพบ้างซื้อมาแล้วไม่เกิดผลประโยชน์อะไรบ้างนะครับทำให้เสียเงินสูญเปล่าแล้วก็ในเรื่องของพวกที่เข้ามาดึงดูด โดยเฉพาะปัจจุบันนี้นะครับต่างโลกโซเชียลนั้นนะครับซึ่งมีอันตรายในเรื่องของการตัดสินใจของท่านนั้นเป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะว่ามีสิ่งหลอกล่อเข้ามามากมายนะครับที่ดูแล้วชักจูงว่ามีผลประโยชน์มากมายให้กับท่านในการที่สร้างโอกาสดีๆแล้วทำให้ท่านไปตกหลุมนะครับไปติดกับดักและใจเช่นกันเพราะฉะนั้นการตัดสินใจของท่านในเรื่องของการที่จะป้องกันการเงินนั้นเป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะอะไรถ้าไม่กระจ่างชัดในการที่จะใช้จะจ่ายออกไปนะครับก็ให้เซฟเงินไว้ด้วยความปลอดภัยนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นเป็นผู้ที่มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ทางการเงินที่มีคล่องตัวไม่ขาดแคลนนะครับการเงินที่จะได้เข้ามาในทุกรูปแบบนะครับไพ่ทั้งสี่ใบนะครับที่จะส่งเสริมให้ท่านนั้น ออกจากสภาวะของการที่การเงินที่ก่อนหน้านี้ไม่เคย สมดุลหรือไม่เคยเติมเต็มหรือ ขาดสภาพคล่องหรือชักหน้าไม่ถึงหลังนะครับท่านจะออกจากสภาวะนั้นนะครับแล้วก็ไพ่สีใบนี้ที่ขึ้นมาในการที่จะเติมเต็มต่างพลังการเงินนะครับทั้งหลายๆรายได้หลายๆเส้นทางนะครับความมั่นคงทางการเงินที่เข้ามาเงินจากต่างประเทศพลังบุญบารมีเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งเสริมและก็การมีวาจาที่เป็นทรัพย์นะครับก็จะดึงดูดเงินเข้ามามากมายมาเติมเต็มสู่ความมั่นคงให้ท่านมีสุขเกษมเปรมปรีได้ในทิศทางที่ดีต่างกันเงินนะครับเพียงแต่ท่านระมัดระวังที่ต้องป้องกันเพื่อที่จะไม่ให้เสียเงินและก็ทรัพย์สินของท่านไปง่ายดายกับพวกที่มาหลอกล่อมาสร้างสถานการณ์อะไรที่เย้ายวนต่างๆหรือสินค้าอะไรต่างๆนะครับที่เย้ายวนอยากให้ซื้ออยากให้ใช้แล้วไม่เกิดผลประโยชน์อันนี้ก็พิจารณาด้วยการตัดสินใจที่รอบคอบนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของความรักบ้างนะครับชาวลัคนาสิงห์นะครับว่าความรักในช่วง สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้โดยคร่าวๆนะครับกับการเปิดไพ่ห้าใบเช่นกันนะครับ หนึ่งเหรียญนะครับก็เป็นรักที่มีคุณค่าซึ่งกันและกันนะครับที่มีความรู้สึกดีๆให้กัน ดูแลเอาใจใส่กันอย่างมีคุณค่านะครับ และก็ ความเหมาะสมความคู่ควรความยุติธรรมในความรักความสัมพันธ์นะครับบางคนมีโอกาสนะครับในการที่คบกันอยู่หรือที่ใช้ชีวิตกันอยู่นะครับในเรื่องของการที่จะเป็นการมอบของขวัญของกำนัลให้เป็นพิเศษในช่วงวันดังกล่าวนี้นะครับอาจจะมีการมอบโอกาสด้วยการจดทะเบียนสมรสอะไรเกิดขึ้นที่เกิดขึ้นมาบางคู่ก็ใช้ชีวิตมา ร่วมชีวิตกันมาพอสมควรแต่ไม่มีโอกาสหรือไม่ได้ตัดสินใจในเรื่องของการไปจดทะเบียนสมรสก็ใช้ชีวิตอยู่ตั้งที่แต่งงานหรือไม่แต่งงานแล้วก็ตามนะครับก็จะได้โอกาสในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับมีการเป็นการเติมเต็มพลังของขวัญให้กันซึ่งกันและกันนะครับในการที่จะทำให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับจดทะเบียนให้มันเป็น ไปตาม นิติธรรมนะครับ ก็เป็นการมอบสิ่งดีๆให้กันไปพยายามออกมานะครับก็คือ เดวิลนะครับพลังแห่งเสน่หานะครับที่ทุ่มเทเข้าหากันด้วยความคลั่งไคล้ แล้วก็ไป อะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหานะครับจะคลี่คลายออกไปเจ็ดดา หกดาบนะครับขออภัยหกดาบนะครับอะไรที่เป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์นั้นนะครับจะได้รับการเยียวยาแก้ไขออกไปนะครับ แล้วก็สู่ความสุขสมบูรณ์สิบถ้วยนะครับที่จะนำมาซึ่งความเติมเต็มนะครับความสุขสำราญเบิกบานใจในทิศทางที่ดีนะครับที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ The World นะครับ โลกทั้งโลกอยู่ในกำมือของความรักความสัมพันธ์นะครับที่จะนำพาความรักความสัมพันธ์นั้นพัฒนาอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับในที่สุดก็คือความเป็น The Sun นะครับก็ความสุขสดใสแจ่มใสเบิกบานในทิศทางที่ดีนะครับถ้าเป็นคนที่คบกันอยู่นะครับความรักก็จะเดินหน้าอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับที่มีการสานความสัมพันธ์อะไรเกิดขึ้นมีการเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันนะครับร่วมกิจกรรมอะไรที่ดีๆที่จะส่งเสริมให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับการพัฒนาไปในทิศทางที่ไปสู่ความสุขความสำเร็จความสมหวังนะครับส่วนคู่ที่ใช้ชีวิตอยู่นะครับก็มีการดูแลใจใส่อย่างทุ่มเทนะครับสร้างพลังดีๆเกิดขึ้นนะครับเติมเต็มให้ซึ่งกันและกันจัดอะไรที่เป็นทริปเป็นตัวไปเติมพลังแห่งความสุขให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะครับไปท่องเที่ยวนะครับทั้งบางคนก็เที่ยวในประเทศบางคนที่ฐานะดีหน่อยก็ไปถึงต่างประเทศก็เติมเต็มพลังความสุขเข้ามานะครับและก็โอกาสของการที่จะผลิตตา ผลิตทายาทขึ้นมานะครับก็เป็นโอกาสที่จะได้รับข่าวดีๆเข้ามาได้ด้วยสำหรับบางคู่บางท่านนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีไพ่ที่เปิดออกมาแล้วก็ตั้งไพ่สายสำรับนะครับของคนคบหรือคนที่มีคู่ใช้ชีวิตคู่นะครับก็ส่งเสริมไปด้วยการมีพลังเสน่หา ห่วงใยซึ่งกันและกันมีความชุ่มฉ่ำในความรักความสัมพันธ์นะครับอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาในความรักความสัมพันธ์ก็จะได้รับเยียวยาออกไปนะครับแล้วก็สิ่งที่ดีๆความสุขมาให้นะครับเติมพลังอย่างของขวัญของกำนันให้กันซึ่งกันและกันในทิศทางที่ดีนะครับที่มีคุณค่าซึ่งกันและกันอย่างคู่ควรอย่างเหมาะสมไม่ว่าจะเรื่องคำพูดก็ตามการปฏิบัติก็ตามหรือการมอบของที่เป็นสิ่งของที่เป็นมีมูลค่าแม้จะเล็กน้อยก็ตามแต่ก็มีมูลค่าทางจิตใจมากมายนะครับก็ส่งผลให้ความรักความสัมพันธ์นั้น เป็นไปอย่างเหมาะสมสมดุลนะครับที่เติมเต็มแห่งความสุขเข้าหากันของคู่รักหรือคนคบก็ตามนะครับที่มีสิ่งดีๆขึ้นมานะครับส่วนคนโสดนะครับคนโสดนั้นก็มีโอกาสนะครับความรักที่จะเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับซึ่งบางคนมีการเดินทางนะครับอาจจะไปพบกับใคร ในที่สาธารณะในที่ชุมชนนะครับหรือไปถึงต่างประเทศก็มีโอกาสที่จะพบรักเกิดขึ้นกับชาวต่างชาติได้เช่นกันที่จะพัฒนาต่อไปในความรักความสัมพันธ์นี้เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับที่จะส่งผลให้เกิด ความสมหวังสำเร็จในอนาคตที่จะเป็นคู่รักคู่ครองกันสู่การ แต่งงานสู่การจดทะเบียนสมรสอะไรเกิดขึ้นในอนาคตได้เช่นกันนะครับที่จะไปสู่ทิศทางของที่จะเป็นรักที่สมบูรณ์แบบที่มีครอบครัวที่สุขอบอุ่นในอนาคตได้เช่นกันนะครับของคนโสดถ้าใครที่เกิดขึ้นความรักในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็จะเป็นรักที่ดีๆที่จะพัฒนานะครับที่มีพลังแห่งเสน่หาเข้าหากันนะครับและก็พลังความรู้สึกดีๆความรู้สึกอบอุ่นเข้าหากันที่มีคุณค่าซึ่งกันและกันและก็ไปสู่ของการแต่งงานในอนาคตเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับ นี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆนะครับของชาวลัคนาสิงห์นะครับในช่วง วันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยประมาณนี้ขอให้ชาวลัคนาสิงห์ทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ